สบายดีพี่น้องสบายดี เบิดสุขุสุขคนไปเนาะ <laughs> มาเบิ่งดอกไม้นี่ดอกอีหยังอันนี้ แม่เฒ่าหมอนหันมาหลอกขุดแมงกิโลเดี๋ยวนี้ก็เลยสิมาถ่ายแล้ว ให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่ได้ฮอดไปตลาดเลยเนาะ หวังเราไปก่อนแล้วล่ะ ไปไกลแล้ว คนก็สิย่างมานำหลัง โอ้อยู่แต่ว่าใกล้ๆนึงบ่ได้ถ่าได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปนะ แม่ทมอนเก็บผักขะเม็กพี่น้อง
เขาเผา เก็บผักขะเม็กพี่น้อง
ผักขะเม็กคืออันใบตายเบิดแล้วไหม
อันนั้นมันถือไผ่อะนะเขาได้เข้าเผาอันนี้ค่ะไผ่มันลวก
บ่
เออ
เราจะเก็บเอาใบแห้งใบเหี่ยวได้เดี๋ยวนี้
หมดแล้วนี่เด้ยอดมันนี่เด้ มันก็มีอยู่นี่เด้ เออ อันนั้นไผ่เผามันลวกนี่เด้พี่น้องนี่เด้ อืม
ในงานจะคือไปเอา
อืม
อือกายอีก ก็เจ้าเผาหน้าเขาบ่แม่
เออเขา เขาจูดที่ดิน
พูดยอดทางพูด
เขาเผา
อันนี้ก็ผักขะเม็กคือกันบ่แม่
เขาจะไปตัวนั้นตกลงไปนะไปเก็บเอา
กุกขาวๆนี่ได้
เออ เดี๋ยวไม่ได้ อันนั้นผักติ้วนะคะ
สรุปแล้วจะมาขุดจิหล่อหรือมาเก็บผักขะเม็ก
กินแล้ว
ผักขะเม็กกินกับป่นจิหล่อ
เห็นผักขะเม็กเก็บผักขะเม็กน้ำพี่น้องหาคุกิโลไปน้ำ
อัน อันจิหล่อเจ้าหันได้จักโตแล้ว
โอ้ เขาก็ได้สองสามตัว
เฮ็ดได้สิพ่อแจ้วอันนี้พอเก็บผักถาเลยพี่น้อง ตาย
เก็บผักก่อนนี่แหล้ว
เก็บผักถาเก็บผักหลัดเลยบ่ทันได้แมงกิโลหลายกะ
เอาคุกิโลมันผลบ่มีได้บ่อนกกผักขะเม็กหันไป พอเลาะไปเลาะไปดอก เก็บก่อนมันเห็นผักก็เอาผักก่อน
โยผู้ ทางเฮาขุดผมมันหลายนั่น
ทางนี้บ่จักมีคุกิโล ทางนั้นเบื้องนั้นมี
อืมทางเดินนั่นน่ะผมมีผู้เจนกิโลไปโฮมกันอยู่หันเบิดเนาะ
เออ เดินทางนั้นทางนี้บ่มีเลาะมาหอดพี่ยังบ่เห็นคุกิโล เด้พี่น้อง
งามๆซะเนาะ ใส่เจ้าถุงยางมาใส่อยู่บ่
ใส่ท้องเสือนี่ได้นี่
มันแก่โพดบ่เก็บนะก็ได้
โอ้ดีมันพอดีกินฉ่ำนี่
แม่นบ่
เออมันก็
พอดีมันว่าซั่นเด้
มันก็ตรงไหน มันก็ พอดีกินได้ฉ่ำนี่
ผักติ้วได้บ่อนาคตบอกสิไปซื้อปลานิลมาต้มบ่ เอาไปใส่ต้มปลา
ใส่ท้องเสือ น้องมาห้องนี่แล้วก็
จะสิไปไสนี่
เลาะไปนี่เกี่ยวมันถูก
โอ้เจ้าหาไปแต่ทางหมองมันยากๆเนาะ
เอาหาเห็นกระปูกับแป้งลงไปนี่ขุดไปน้ำ
ปื้อกระปูมาแต่ไสเด้เขาเจ้าดุดเบิดแหละเบิ่งแม่ทมอนนะพี่น้อง
น้ำห้องแล้ว ห้องยังไง
ไปสิจัก
เบิ่งก่อน มันบ่มาบ่ฮู้ ออกมาให้ฮู้จัก
เพิ่นอยากขุดได้เพิ่นกำลังขยันแม่ข่อย
เออ เขาดูดเขาเกตอันนี้เนาะ
เขาดุดหั้นแล้วเขาสิเฮ็ดไปสั่งใส่นี่
อืม
เขาดุดเมื่อวานนี่เด้
ไปเฮาก็เลาะขึ้นไปทางหันเลย
แล้วก็เขาก็เผาเดี๋ยวยังมีควันวุ่นๆอยู่
เออเขาเกตสวนเกตหน้าเขา
ทาง
เขาเรียกว่า
ทางขึ้นมาหม่องที่ว่าเจ้าว่าเห็นหางมดแดงใหญ่ๆหั่นเด้แม่
แถวนี้บ่มีโกหน่อไม้เนาะ มีโกหน่อไม้แถวนี้
เบิ่งแม่ทมอนนี่สิพอได้กินอยู่บ่พี่น้องว่า
เดี๋ยวบางครั้งหมดแดงนำเห็นแล้วจะสิมาแหย่
หากก็เลาะพาเพิ่นเลาะไปเบิ่งซื่อๆ
เดี๋ยวมาหาหมูแดงนำพี่น้อง
ฝนก็ตกลงน้อยเดียวคือยันแต่ขี้ดินเปียกเนาะแม่
เออต้องมาเห็นจะ ตกตอน สี่โมงเช้า
ฝนก็ตกน้อยเดียว เอา
โอเค
เบิ่งได้พาเกี่ยวค่ะ
ห้างหมูแดงก็บ่มีเนาะแถวนี้
มีกับบ้านเจ้าสิมีไม้แย่
ว้าว ขึ้น ไปห้าน
นี่นี่นี่พักอันนี้เช้านี้เก็บให้กินหัน
มันแก่เลยผักเต้า
กับอันน่ะ ได้ตัวอ่อน
ผักเต้า
ได้ตัวอ่อน
ใช่ตัวอ่อน
นี่แหละนี่
โอ้ยมันแก่เคี้ยวได้จังว่าผักอ่อน
จักแล้ว
ไอ้อ่อนมันก็ไปสีนี่นี่นี่
เป็นอะไร
นี่ นี่มันอ่อนอันนี้มันแก่แล้วได้จังว่าอ่อน
แม่นบ่
เออ
โยสีคือกันหั่นดิ
โอ้มันแก่ไปเลย ผักเต้า
ผักเต้าเนาะ
ผักติ้วผักเต้า
เบิ่งดูพี่น้องผักเต้าว่าซั่น แม่มอนขุดจิโล สิได้จักโตเด้พี่น้อง ฝนตก
ได้แล้วคันได้เนาะมันมีพี่น้อง คันมีก็ได้ยังสิบ่ได้นี่
เบิ่งดู ตัวน้อยๆนี่
นอกจากว่ามันบ่มีก็บ่ได้
เบิ่งดูหูนี่พี่น้องหูบักใหญ่ให้แม่ทมอนขุดเบิ่ง
นะ
สิได้บ่ วู้ระวังกบเล่นออกมาเด้อหั่น
หูใหญ่
สิ สิเป็นกบหรือสิเป็นอันงูสิบุ
หูใหญ่
เอา เอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึด สิเป็นหยังเด้เนาะหูบักใหญ่ปานนั้น
ขุดหูแนวนี้แหล้วอยากขุดนี่
เจ้าหาได
เออนี่
คอยขุดแม่หามีกบดองออกมาให้ได้ได
หูแบบนี้เลยอยากขุด เพราะว่าเด้อสิบ่มีหยัง หูหยังวะ
หูหยังอันนี้
หู หูหยังวะ
เอา
คือขึ้นไปบ่
ขุดไปขุดไปชุดซื่อๆแล้วจังหน่อย
คือขึ้นไปนั่นนี่
อ่ะ เจ้าก็ขุดออกแล้วก็ทางข้างพี่
ฮะฮะ
กระปู
ฮะ
กระปู
โอ้
โอ้ย
ตกใจบัดพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่ เอ้า
วางไว้เลย
เออตัวแม่ ปูใหญ่เหรอนี่
กระปูพี่น้องเอ้ย
บ้าบ่มีกบสอนเนาะ
นึกว่าหูหยังเนาะใหญ่กระดักกระดอ
อืมบ่
ขุดต่อพี่น้อง
เห็นหูตัวนี้
งูเสีย
หัวมีอีกนี่กว่า
เบิ่งแม่มอนลงอันน้องน้ำสิมาหาขุดกระปู สรุปแล้วนี่จักสิได้หยังหรอกพี่น้องเอ้ยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสิสิมาให้พี่น้องเบิ่งอันนี้นี่นี่นี่ คนจะเอาธงยางมาเก็บเอาอันนี้พี่น้อง นี่นี่นี่ขี้อันนี้ ดังไฟนี่ติดคักไอ้นี่เหรอ เก็บไปมื้อนั้นยังบ่ได้เบิดอยู่ แต่สิมาเก็บเอาอีกนี่ ขี้ยังแม่ก็เขาเอิ้นแม่นี่
สีตก
ขี้ตก เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิย่อยมันนี่
บ่ได้มีหอยคู่
เดี๋ยวพี่น้อง ขี้ตกไม่ทมอนว่ะ
บ่มีหอยคู่พี่น้อง
มันกระตกอะไรเนาะขี้มันกระตก <laughs>
พี่น้องเนี่ยบ่มีคู่
มืดตื้อๆบ่เห็น เอ้าเจ้าสิย่างไปใส่อีกใช่ว่าไปขุดกระปู
เอามันบ่มีคู่ในน้องบ่มีคู่หยังหมด หาหูกระปูแถวเทิงเด้อ พี่น้องหูมีหูกระปู
หูกระปูหยังสิมามีแถวนี้บ่
มันก็มีแค่โตนะฮะฮะ
มันก็มีโตเสโตเรือมาซื่อๆ คลิปเลาะเล่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
หาไป
คลิปแม่มอนเลาะเล่น เบิ่งธรรมชาติดีกว่าพี่น้อง ดอกไม้ป่า ดอกไม้ดอกไม้ป่านี่ก็งามๆเด้ จะเขาเอิ้นต้นหยังอีแม่ บ่แม่ ดอกอันนี้นะ
จังแล้ว ก็บ่ฮู้ดอกงามพอเอาไปปลูกเลยเนาะ เพื่อนเนาะ
ดอกไม้ป่าก็งามเด้ เนี่ย สีขาว
โอ้ยบ่เลิกคุยจิหลอกนะ โอ้
มันก็เลิกนั่นแหละข่อยขุดนะเพื่อสิถึง
โห เดี๋ยวเบิ่งกว่าโห สั้นเขาจึงเล่งจึงเล่ง เออ
ถ้ามันตื้นนะโอ้ยข่อยได้กินหลายแล้ว
ฮะบ่มีเลย เออมีอยู่นี่เด้ซักเคลียร์ขึ้นมาเลยนี่ดิ เลิกกะลี
นานเมื่อยบ่ป่ะนี่เอา
เลิกแถวนี้เลิก อ่ะ ใช่หู โอ้
มาขอสิขุดมาเจ้ามาจับกล้องมา
ตรงนี้เลย พี่บะ พี่หูอยู่พี่เทิงพี่ หูอยู่บนหนึ่งหูอยู่บนหนึ่ง
เอาขุดต่อสู้เอา เบิ่งแม่หมอนสิขุดได้บ่ หาก็ได้จักโตนี่สามโตยัง แมงกิโล <laughs> นานเป็นได้ได้บัดนี้มาขุดเอง
จะปเลิกเสร็จ
ข้อยขุดเพื่อสิได้ขัวนะโอ้ย เมื่อยแถวว่า เลิกอีหลีขุดจิหล่อแถวนี้ค่ะ
ว้าตกพี่น้อง
เห็นว่าดินอ่อนแล้วว่าสิขุดง่ายเสือเอ้ย เลิกส่ำกลัวฮูกระปู
เออ เห็นดินมันอ่อนแล้วก็ปวด
ดินอ่อนก็มันเลิกก็จังเบิ่งอยู่แล้ว
เห็นดินอ่อนพอปวดจะมาขุด ใช่ล่ะนี่ดิ เขี่ยออกมาเลย โอ้ย เดี๋ยวแต่หัว เดี๋ยว
เดี๋ยวจะหัวบัดนี้
เดี๋ยวแต่หัวซับมันซับ
คันเพิ่นได้ขุดแล้วเพิ่นนั่งใส่เราได้พี่น้องเอ้ย จะบ่ไปหาขุดหูแย่ แย่หรือแย่แม่
แย่
เอาเอาเสียมซับมือเจ้าของแล้วมันเข้าแท้
ลาวเอิ้นแย่ไทยเอิ้นแย่ เมื่อยเอแล่เมื่อยเอแล่ ไปละแย่ไปละแย่นี่เพลงเขาร้อง
ขุดได้แล้วพี่น้อง
ตัวเป็นไงไปได้พี่น้องเอ้ย พี่รอยามนี่
<laughs> บ่อยากให้พี่น้องเบิ่งบ่
<laughs>
เบิ่งให้พี่น้องหัวขวัญ
เดือนหกคุณเจ้าเอ๋ย เป็นไงอยู่บ่ เป็นไงอยู่น้อยหนึ่ง
ยังอยู่น้อยหนึ่งว่าซั่น
เปิด สะโอนคุจิโล แม่มอนเป็นมือกล้องบาดนี้ <laughs> เปลี่ยนกันพี่น้อง <laughs> คุยมันเลิก บ่สิได้ตัวหนึ่งกันพอแห้งสำคุดฮูกระปูเอาซื่อๆ <laughs> โอ้เลิกแท้เลิกว่า ได้ยัง เออตัวใหญ่นะ เออตัวใหญ่พี่น้อง <laughs> อะไรคุบจิโร่พี่น้อง นี่ <laughs> พี่น้อง เห็นบ่คิง
เนี่ย ตัวใหญ่แล้ว
สายเบิ่งดูยังดู เออตัวใหญ่เออ
ลักพุดพี่น้องเอ้ย แม่มอนพุดยันบ่ได้ป่นพี่น้องเอ้ย
เลิก เมื่อย แล้วก็เมื่อย มันเลิกพี่น้อง เมื่อยยันมันเลิก
อ้าว มีคนเก็บต่างหากและคนขุดต่างหากคนถ่ายต่างหาก
ใช่ ตัวใหญ่ปะ
ให้หน่อยนะ
เออ ได้แล้ว เออ
โตขาดพี่น้อง
ถึงเลย เออถึงไวตัวนี้เนาะใครไหนถึงไวเนี่ยนี่
น้อง ตัวนี้หน่อยนะ
เออใหญ่อยู่ ได้แล้วบ่
ไปแล้ว
เออ อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ดินหันอ่อนคักอยู่ฟุดละมวนอยู่ดอกแต่ว่า มันเลิกพี่น้องเอ้ย เลิกแท้ ดินไหนาดินโคก ถึงแล้วติ
ถึงแล้ว
กิ้งเอา ผู้หนึ่งเป็นคนขุดผู้หนึ่งเป็นคนเอา <laughs>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่น้องต้นไม้
เออ อืม
ขี้แตะพี่น้อง
<laughs> พุทโธแย่เมื่อยเอแลเมื่อยเอแลถึงแล้ว
ถึงแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง
เออ ยังเลิกบ่ฮะ
ถึงแล้ว
หาขุดจิหล่อจิน่ายกินเลยพี่น้องเอ้ยออกตลาดกะย่าน <laughs> ไปตลาดกะ
ไปแล้ว
เห็นแต่เด็กไทยเขาเลาะตลาดเด็กมาแต่ไทยนะ คนลาวมาแต่ไทยนะเขาไปตลาดซื้อของโอ้ยบ่น่าไปตลาดเลยเลยคิดย้านนะพี่น้อง
บ่เห็นเห็น
หากินไปสิแหละ เบิ่งพี่น้อง ได้บ่
เนาะ
เออ <laughs> เป็นยังฮะมีมีน้ำบ่ กบบ่
กบหลังแข็งแล้วดิ
อยู่เดียวเออมันไม่มานแหละเนาะ
อ่า
ลูกมันเต็ม
ปล่อยปล่อยปล่อยไหนบ่ โอ้ย ไทย
เป็นยังกระปู
กระปูมันตื้นกว่าจิหลอบอ่ะ
เออ อันนี้
โอ้พี่น้อง
อืม
ใกล้ๆนี่ก็ได้
<laughs> ได้กระปูอีกแล้วพี่น้อง
ยื้อมวนมาซะ
อันนี้อ้นท่านท่าน ตัวนั้น
คนกำลังใจให้พี่น้อง
เดี๋ยว
ไปหาหูใหญ่ๆก่อน
เออ คุดจิรอกายมาหุดคุกกระปูพี่ตะหุกกระปูพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เห็นบ่ฮะ
โอ้บ่บ่
บ่เห็นบ่
ถับ อ้าว
ได้แล้วกระปูพี่น้อง นี่ตัวนี้ใช้เบิ่งฮะ เออกระปู ปูบ่ใหญ่พี่น้อง
เขาคิดตัวใหญ่เด้อ อ่าน
จับแล้วหันตื้นๆหนึ่งเนาะ เออหันดิ
ท้องโต
สองตัวพุ่น
อืมเดี๋ยวเราจับ
ตื้นๆหนึ่งพี่น้อง
จับนะคะ มือมือเด้อ
หัน
เดี๋ยว
โอ้ขุดกระปูเพิ่นได้เห็นเลยเห็นแล้วหันตื้นๆหนึ่งเออม่วนอีหลีแบบนี้เนาะ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ขุดม่วนอะไร
เออ
เออ
เดี๋ยว
เพิ่นบ่ได้ขุด
ข้าวเดียวหนึ่งถึง
ม่วนน่ะแล้ว
ถึงเลยตื้นๆบัดคุยจีรอผาเด้อเลิก คุยกระปูคุยกระปูผาตื้นๆพี่น้องฮะเออ
ได้แล้ว
ใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
เออ
เออ ขุดเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยสับเลย
ขุดกระปูชับพร้อมพี่น้องเอ้ย
สับสับตื้นๆเนาะ กระปูหลายพี่น้องแถวนี้โอ้ย หูจักไว้นี่มาเอากระปูบ่เสียเวลาขุดกับ
ขุดได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย
ขุดหลายโลดเต็มเต็มของโลด
แม่แล้วบ่ได้ขุดเนาะ
จนหิวเอาเถอะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ขุด
ไปขุดก็ได้ มันตื้นๆแน่นี่นะ
ก็จะฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิฮอดแล้ว
เอายกเอา
เขาคิดตัวใหญ่เด้อพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆกัน
อืม อ่า
อ่า
พี่น้อง
ไม่ไข่ไม่ม่านได้อีกแล้วพี่น้อง
มีแต่กระ ตื้นๆหนึ่งพี่น้องก็เป็นตะม่วนแบบนี้
อีกแล้วพี่น้อง
ฮะ
ขุดต่อพี่น้อง
เพิ่นม่วนได้เพิ่นจะขุดเพิ่นบ่ให้แม่ขุดได้เพิ่นเนาะเออ
ได้ หูกระปูพี่น้องหูบักใหญ่เนี่ยคือถ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
เสียม ผักอะไร นี่
ฮะ
สับจั่วเลยพี่น้องเอ้ยเป็นทามอนคุดเลยพี่น้อง
เจ้าก็บ่ได้ทิ้งน้ำ
เออ
มันนี่อ่อนจะขุดเด้ ตัวนี้หูเป่าพี่น้อง
เพิ่นขุดนำไปได้ได้พี่น้อง
หูเป่า
หักญาติได้เพิ่นจะขุด
แล้วมันตื่นนะ
ญาติอีกจะขุดพี่น้าฮู้บักหลายๆนี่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 
มันตื่นเขาจะอ่อนมันตื่น ได้ได้ดิ
ได้แล้วบ่
แล้วบัดนี้มาแล้วบัดนี้
<laughs> ได้ตัวเดียวหมานว่าซั่น
มาแล้ว ถึงแล้วได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วเคี่ยวมา
อ้าว
เออตัวบักใหญ่
เก็บเจ้าบัด
ได้แล้วพี่น้อง เลย ได้แล้วพี่น้อง นี่ เห็นไหม
ได้อีกแล้วพี่น้อง
อืม
ได้กระปูอีกแล้วพี่น้อง
เออ
ตัวบักใหญ่หนึ่งบ่
เดี๋ยวพี่น้องฮะ มีในหนองเนาะมันขึ้นมาอยู่ที่วัด
ขุดหูกระปูพี่น้อง
เออ
สีได้บ่มานี่ ตัวนี้เลิกได้พี่น้องเอ้ย
บ่มี
บ่มีซ้ำพี่น้องเด้พี่น้อง ขุดกระปูสิได้หรือบ่วันนี้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนข้างอีกพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ตัวแม่เด้อพี่น้องหูตื้นๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว เฮ้ยม่วนขุดกระปูพี่น้อง ขุดจีหล่อบ่ได้ กระปูต้องมาห้อมอยู่ที่นี่มืดมีแต่หูกระปูไก่แถวนี่นะจุ่มอยู่นี่บนเดียวบ่ได้จังท้าย
ขุดจิหล่อพี่น้อง
ขุดมา
โอ้ยขุดขุดหูกระปูพี่น้อง
เอา ขุดกระปูว่าขุดจีหล่อบาด
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮามืดของกินนี่พี่น้องเอ้ยบาดนี่
อืม
อยากไปตลาด
บ่อึดของกิน
เออ ผมไปตลาดก็ได้ปูกินมืด
<laughs> ไปอีกแล้วพี่น้อง <laughs>
ตื้นหนึ่งขุดจีรอยังลำบากมันลึกอันตื้นหนึ่งอะไรฮะ
ขุดอีกแล้วพี่น้อง จะสิได้หรือบ่แล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
สิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ว่าซั่น
ได้เริ่มเลยละ
เรื่องอะไรพี่น้องเอ้ย
ไม่
เด็กคุดพี่น้อง จอกจอกพี่น้องเอ้ย
ข่อยว่าบ่มีกระปูอยู่นี่ค่ะ
อืมเฮาน่ะบ่ได้เลาะลงมานี่เนาะ วันนี้เราบ่
พอแล้ว
<laughs> เสร็จหมกลงดอก
ตายแล้ว
อ้าวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เบิ่งก่อน สิขุดต่ออยู่พี่น้องเอ้ย
สิขุดต่ออยู่พี่น้องเอ้ย
ขุดต่ออีก
ขุดต่อเบิ่งก่อนว่าได้หลายบ่พี่น้อง ไปเบิ่งก่อน
ได้กระปูไปขัวจ้องอยู่ลุ่ม นี่เห็นบ่
เบิ่งเด้อพี่น้อง อ๋อตัว
ตามคลิปหน้าเด้อ
บายชะอนเด บาย